อ่าสวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคน เอาเมื่อวานพากันหมานบ่ หมานบ่พี่น้องแม่หมอแม่หมอได้อยู่ สองบาท <laughs> เว้าก็เว้า มัน ไอ้ตะยิ้มสองปันเบอร์สิบสองเนาะก็สองหนึ่งสองหนึ่งสองสอง มันออกฮอดน้อยพุ่นเอาน้อยแล้วมันเล่าพัฒนากับตัวเดียวกันเออ เออเขาท่าแต่ได้อยู่สองบาท เอา บัดนี้ลาวสตาร์พิษเต็มเดียวสุเทียมันเป็นหยังพี่น้อง ลาวสตาร์นี่แม่หมอบ่ได้สามตัวตรงโดดเลยว่างั้นกะ เจ็ดศูนย์สองมันซื้อแปดศูนย์สองอืมสองศูนย์แปดแปดศูนย์สอง เมื่อวานนี่กะเสียงสี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดมันว่าสี่ออกสี่เจ็ดหกติ กะสี่สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดอันทะเบียนรถน่ะที่กล้วยกล้วยได้กินกล้วยสามหน่วยนั่น แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ฝันหลายตัว มันได้ตื่นมาจากมีหยังอยู่แน่ ห้อยหลัดฟาดในแขนเดี๋ยวสิกลับหน้ากล้องให้เบิ่งดอกมันห้อยน้ำแข็ง ห้อยน้ำแข็งคือเป็นเลขสี่เลขเจ็ดนี่แหละพี่น้อง จักว่าติฝันนี่ยังฝันเกี่ยวแต่กับอัน เลขหกเลขเจ็ดเลขสี่เอ้ามันติมาออกตัวเก่าอีกตีเพราะว่าอยู่นี่ เออ แต่ว่าบ่ได้ฝันได้หลายตัว ฝันได้ซ้ำนี่เลขหกเลขเจ็ดเลขสี่นี่แหละ เออ แต่เมื่อวานนี่ไอ้ใส่อันนั้นเขียนถึงอันคลิปให้เนาะ บ่ได้บ่ได้ปากกาเมจิเขียนเดี๋ยวมื้อนี้สิเขียนใส่ปากกาเมจิ เอ๊ะมื้อนี้บ่มีเลขให้เสี่ยงหลายตัว ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสามแปดน่ะเจ้าจะลืมเด้อข่อยสาฟันคักแล้วสามแปดนั่น สามแปดแปดสามเนี่ยข่อยยันไปรัฐบาลไทยอยู่ เขาไปฝันยังซ้ำๆหลายเที่ยแม่จำได้บ่แปดสี่สี่แปดสี่แปดสามสอง อ่ะสี่แปดสามสองสองเนาะสี่แปดสามสองสองสี่แปดสามที่แม่หมอฝันตอนนั้นน่ะเสียบ่แม่หมอมาแท่งหาตัว ลาวเอ่อห้าน้อยติ เออเกือบจะถึกหาตัวเออ สี่แปดสี่สามสองอ่ะสี่แปดสี่ที่แม่หมอฝันสี่แปดสองสี่สาม แปดสองสี่อย่างนั้นน่ะเออ เอา เอาพี่น้องได้เขียนให้ดอกอันนี้ ว่านบ่ได้เขียนใส่กระดาษปากกา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกออกอะไรตอม เรียกอะไรวันนี้ลูก เดี๋ยวยายหาอะไรเขียนให้เขาก่อน ไม่มีอะไรจะเขียน เออเอายังเขียนให้เขาดี เรียกว่าอะไรตอมเอตอมกาดิดิอ่ะเดี๋ยวติดกับนักกองพี่น้องเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ออกเลยออกอะไรเลขอ่ะ หืม วันที่วันที่หกติมันนี่ เมื่อวานเนี่ย อะยังเลขออกอะไร ได้อยู่เด้อสองบาทนะได้ทีละสองบาทสั่นก็พอแล้วพอเด็กคาอันค่าแรงขันต่ำ <laughs> เอ้า อันสามแปดนี่อย่าลืมพี่น้อง มันจะมาออกย้อนหลังประจำที่ความฝันที่บ่คันออก อ้าว จังไดจังฝันจังไดจังฝันเลข หกตัวเลี่ยงเลี่ยงกัน เอา มันก็สิมาออกแต่ตัวเก่าๆที่มันแมนบ่พี่น้อง อืม ตัดเอาจับเอา มันอาจจะเป็นเก่าก็ได้นะนี่ อืมกลับหัวได้เสมอ เอาคือฝันจะเป็นตัวนี้แต่ว่านี่นี่พี่น้องนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งแขนข่อยจะเบิ่งแขนข่อย จะเบิ่งเด้อเอา นี่เป็นห้อยหลัดฝาดแต่ว่าถืออีหยังบ่นี่ เห็นบ่ มันตื่นมามันเป็นห้อยเอง เป็นเลขสี่ได้แห่นี่แหล้วค่อยว่าเป็นเลขสี่กับเลขเจ็ดเอาจะเบิ่ง คือความฝันเลยเอา เอา เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะเนี่ย มันเป็นห้อยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ตื่นเช้ามันยังเป็นห้อยเห็นอะไรก็บ่ทันเช้าเป็นห้อยเห็นบ่ เจ้าว่าไปนอนทับอีหยังมาดอก เห็นบ่นั่น เออ ที่เป็นเลขก็เลขสี่ก็เลขเจ็ดซะแล้วเลขสี่เลขหนึ่งเลขเจ็ดซะแล้วเอา หนึ่งกับสี่ก็ตัวเดียวกันเอามาใส่แทนกันเอาเด้อเสียงเบิ่ง เสียงลาวสตาร์กับห้าน้อยมื้อนี้บ่มีหลายรอบ เอาใครกดไลค์ขอให้ถูกขอให้ปังโชคดีมีตังค์นะคะสวัสดี